คันแล้วมันคันคันมันคันคัน
อ่าช้าง
ผมยาวอีกแล้วเนี่ยเฟียต้องตัดอีกแล้วนะเจอเจอเจอ
อ่าปลา ปลา
คุณเฟียจะมาเฟียป่ะ
เออปลาเต่า เฮ้ยช้าง เออช้าง ช้างปลา ไก่ ไก่กัน แมว อีพ่อว่ะ แมว เอาออกไม่ได้ ไก่ปลา แมว แมว มิว ช้าง เต่า ช้าง อ่าช้าง ช้างชี้ดิ ช้าง เออช้างปลา ปลาก่อน
ปอปลา
กอไก่ สอเสือ สอเสือดิ
หา